สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ป้าก็จะให้อาหารน้องไก่นะคะ แล้วก็จะกลับแล้ว นี่ก็ห้าโมงกว่าแล้วนะคะ น้องไก่ป้าอร กลับเข้ามาคอนหรือยังเนาะ ยังไม่กลับเข้ามาคอนนะคะ คุณ เอฟ ซี โอ้ ข้าวหมดนะคะ ข้าว ข้าวให้อาหารน้องไก่หมด ข้าวหมด เดี๋ยวไปเอาข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยออกมาให้อาหารน้องไก่ป้าอรนะคะ นู่นค่ะ ไก่ อยู่กลุ่มนู่นนะคะ เดี๋ยวป้าอรเข้าไปก่อน เข้าไปบ้านก่อน เดี๋ยวออกมาใหม่นะคะ ไปซื้อข้าวปลายก่อน มาให้ไก่ วันนี้ก็ถอนกล้าได้นะคะ หกสิบกว่ามัดนะคะ วันนี้ ก็สามคนนะคะ ถอน กล้าสั้นนะคะ กล้าสั้น กล้าไม่งามเนาะ กล้าไม่ได้กินน้ำนะคะ กล้า ดินแตกระแหง พอ พอมีน้ำนะคะ ก็ กล้าเพิ่งได้กินน้ำนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ โอ้ ต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วย ท่านผู้ใหญ่นะคะ